คุณแม่ก็มา คุณลูกก็มาวันนี้ คุณแม่อะไรนะ
ไพจิตร
ไพจิตรคุณลูก
ใจธรรม ทิติกา
ทิติกา
วันเกิด คุณพ่อ
วันเกิดคุณพ่อ วันก่อนว่าวันเกิด คุณปู่ คุณปู่ก็ทำบุญด้วยวันเกิด วันคุณโยมมาทำบุญกับคุณโยมแทน คุณแม่วันเกิด วันเกิดมาเยอะเยอะแต่คุณอ้วนแต่ละวันมันจะวันเกิดวันเกิดตลอดเลย วันนี้เป็นวันอังคารที่ เก้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันคล้ายวันเกิดของคุณโยม กิรติใจธรรม ครบรอบ
ห้าสิบสอง
ห้าสิบสอง ปี ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่แปลงจงปกปักรักษาคุณโยมกิรติใจธรรม จาก ห้าสิบสอง ก็ขอเป็น เก้าสิบสอง นะที่ให้พรนี้ไปมาได้ไปมาได้เป็นปีเก้าสิบสองแล้วก็ เพิ่มอีกหนึ่งร้อยยี่สิบปีไปเลยสาธุสาธุวันนี้ก็เป็นพลังบุญนะครอบครัวมาครบบริบูรณ์เลยทั้งคุณโยม ไพจิตร ใจธรรมและก็ลูกสาว ทิติกา ใจธรรมได้มาทำบุญก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ยิ่งแปลง จงปกปักรักษาคุ้มครองขอให้มีพลานามัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยพลานามัยเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขะภละทุกวิภาลาติการทุกเมื่อเทินสาธุสาธุ ส่วนท่านต่อไปอาจารย์สถาพรชาญเจริญก็มาทำบุญวัดทุกวัน ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่ยิ่งแปลงจงปกปักรักษาอาจารย์สถาพรชาญเจริญ ขอมีพรมัยแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทองอายุวันนะสุขภละทุกทิพาลาตีการทุกเมื่อเถิดสาธุสาธุ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูรินติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิจฉิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปเมวะสมิสตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนารโสยถามณิโชติรโสยถา
สัพพิติโย
วิวัชชันตุสัมภโรโค
วินาศตุมาเตภวัต ตารายโยสุขีที
กา
ยุโกภวะ
อภิวาทนาสี
เลสเนจังโอ
ธรรมจายโนจัตตารโอธรร
มาวั
ทันติอายุวันโนสุขัง
ภา
รังสาธุสาธุ